บ่าวอีทก็จะมารีวิวข้อดีของสปอตไลท์ครับผม อันนี้ไฟเดิมนะครับผม ตอนนี้ผมเปิดไฟเดิมครับผม ไม่ได้เปิดไฟสปอตไลท์ครับผม เป็นไฟรถครับผม นี่ครับผม ตอนนี้คือเปิดสปอตไลท์แล้ว เอาไว้ส่องตามโค้งครับผม และตามที่ทางเปลี่ยวครับผม เวลารถสวนมาแล้วก็ปิดไว้ครับผม เพราะเส้นทางนาจะหลวย เส้นทางที่วิ่งไปนาจะหลวย เปลี่ยวมากครับผม และมืดมาก ไม่มีไฟจรตามข้างทางครับผม จำเป็นต้องใช้สปอตไลท์ นี่ครับผม ตอนนี้คือเปิดสปอตไลท์แล้ว สว่างเหมือนตอนกลางวันเลยครับผม ขนาดหนูวิ่งผ่านทางยังจะมองเห็นครับผม <laughs> นี่ครับผม ถ้าปิดไว้มองไม่เห็นอะไรเลยครับผม มอไซค์วิ่งอยู่ระยะ 50 เมตรข้างหน้า มองไม่เห็นครับผม ถ้ามอไซค์ไม่มีไฟท้าย เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุครับผม ปิดเพื่อความปลอดภัยครับผม ปลอดภัยทั้งตัวเราและเพื่อนร่วมทางร่วมถนนครับผม เกิดอุบัติเหตุมาจะไม่คุ้มครับผม ถ้าเกิดหักหลบ รถลงคลอง แฮงสิหนักแฮงกว่าเก่าครับผม มีสองทางให้เลือกครับผม คือหนึ่งคือตัดสินใจเหยียบครับผม สองคือหักหลบ ถ้าหักหลบแล้วดึงรถกลับมาไม่ได้ เกิดอุบัติเหตุอีกครับผม นี่ครับผม ตอนนี้คือเปิดสปอตไลท์แล้ว แจ้งจ่างป่างครับผม ตามโค้งตามโค้ง เหมือนตอนกลางวันเลยครับผม สว่างมาก ถ้าไม่มีสปอตไลท์ครับผม นี่คือไฟเดิมครับผม ไฟรถที่ติดรถมาเดิมๆ มองไม่เห็นอะไรเลยในระยะ 30 เมตรครับผม ถ้าเปิดสปอตไลท์เราจะมองเห็นได้ในระยะ 40-50 เมตรครับผม รถสวนมาเราก็ปิดไว้ เปิดครับผม ขนาดรถสวนมากระจกแทบจะชนกันครับผม เพราะทางแคบครับผม บ่าวอีทจะเอาคลิปนี้มาเป็นอุทาหรณ์เด้อครับพี่น้องเด้อ เรื่องไฟท้ายมอไซค์ครับผม หลอดบ่กี่บาทนะครับ ซื้อมาใส่ซา เจ้าสิเอาราคาส่ำนี้มาแลกกับชีวิตเจ้าบ่พี่น้อง มันอันตรายทั้งตัวเจ้าและเพื่อนร่วมทางร่วมถนนนะครับผม ถ้ารถคันที่สวนกับผมมื้อวานนี่อยู่เส้นทางนาจะหลวย ขออนุญาตขอโทษขออภัยหลายครับผม ส่งคลิปมาให้ผมแหน่เด้อครับผมเด้อ ตอนที่ผมโยกหลบนะครับผม ผมบ่เห็นมอไซค์อีหลีนะครับผม เห็นแต่เพราะไฟที่คันที่สวนมาส่องตาครับผม มอไซค์บ่มีไฟท้ายครับผม มองไม่เห็นอะไรเลย ดีแต่บ่าวอีทหักหลบทันครับผม เกือบเหยียบ